ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษปกติและ VIP ของแม่นริน วันที่ 28 สิงหาคม 2566 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 4 กับ 5 ฟัน 45 เจาะ 40 47 49 52 59 และ 56 ชุด 3 ตัว 1 4 8 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ